ตอนนี้นั่งอยู่ที่ สวนสาธารณะที่ใหญ่มากแห่งหนึ่งในกวางโจว ชื่อว่าฮัวเฉิงกวางฉาง เรียกได้ว่าผม ฉลาดแกมโกง นั่งเครื่องบิน ทะลุมิติเวลา มานั่งจงขึ้นอยู่ตรงเนี้ย แล้วเข้ามาในจีนได้เกือบ 20 วันละ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ใช้ประโยชน์ ในองค์ความรู้เก่าที่มีอยู่แล้วก็ เชื่อมโยงกับ ญาติพี่น้องที่รู้จัก คนคุ้นเคย ผมเอาองค์ความรู้มาแลกเปลี่ยนกับเขาแล้วก็รับฟัง สิ่งใหม่ ที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นในภาครัฐหรือว่าในภาคเอกชน ได้เห็นสถานที่ การปรับปรุงเชิงธรรมชาติ เชิง ทัศนวิสัย ดีๆมากมาย เรามีความสุขมาก และในที่ที่เราอยู่ขณะนี้นี่ก็เป็นที่ที่ อยู่ใกล้กับ ตึกสูงมากเลย ก็ประทับใจในสิ่งที่ พรรคคอมมิวนิสต์จีนภายใต้การนำของ ประธานพรรคหลายๆรุ่นที่ผ่านมาจนบัดนี้เกือบจะ100 ปีแล้วเนี่ย เขาประกาศความสำเร็จ แต่ในภายใต้ความสำเร็จนั้นน่ะ เขามีทฤษฎีที่คนจีนฉลาดเอาแนวคิดของ คาร์ล มาร์กซ์ บวกขงจื้อบวกพุทธศาสนาบวก ปรัชญาดั้งเดิมของใครก็ได้นะ แล้วเขาก็มาผสมผสาน อย่างครอบคลุม นะแล้วก็มีปฏิภาคเหมือนกันแล้ววัตถุนิยมวิภาคคือ จากการที่ได้สนทนากับญาติ ที่เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย เขาพูดถึงหัวใจสำคัญที่ คนจีน ถ่ายทอดวัฒนธรรม คำว่าประชาธิปไตยไว้อย่างลึกซึ้ง เกินกว่าที่พวกฝรั่งอเมริกายุโรปเขาทำกันด้วยซ้ำ เช่นผมยกตัวอย่างว่า ถ้าคน3คนไปด้วยกันเนี่ย3คนนี้จะต้องสร้างใครคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นผู้นำ ไม่ใช่ว่า3คน3ความคิดเห็น3มุม และใน3คนนั้นจะต้องมีคนหนึ่งเป็นคนตัดสิน แต่ก่อนที่จะมีการตัดสินเนี่ย เขาจะให้อิสระในการแสดงความคิดเห็นของทั้ง3คนก่อน และใน3คนนั้นจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่ง เป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นเมื่อ3คนเป็น10เป็น300เป็น 3,000 เป็น 30,000 เป็น 300,000 และบัดนี้เป็น 1,400 ล้านคนเนี่ย เขามีสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์อยู่90กว่าล้านคน97ล้านคน เขาจะใช้วิธีอย่างเงี้ยใช้วิธีที่ว่า คนจำนวนหนึ่ง ประมาณสัก10คนขึ้นมาจะต้องสร้าง ผู้ที่จะตัดสินในกลุ่มนั้น10คน แต่ก่อนการตัดสินใจของคนกันนั้นเขาจะต้องรับฟังความคิดเห็นของคน10คนนั้นก่อน10คนนั้นมีอิสระมีความสามารถอะไรเทออกมาให้หมด จะต้องให้เวลาที่จะรับฟัง แล้วมารับฟังแล้ว10คนนั้นก็ต้องรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างจากคนอื่นด้วย พอรับฟังความคิดแตกต่างแล้ว ก็ไม่ใช่อยู่ๆแล้วต่างคนต่างไปหรือต่างคนต่างทำไม่ใช่ ไปไหนเนี่ยเขาต้องไปเป็นทีมแล้วก็จะต้องให้คนที่เขาเลือกในกลุ่มนั้น10คนจะต้องมีการตัดสินใจเลือกว่าเขาจะเอาใครคนใดคนหนึ่งคนนั้น ตัดสินว่าเมื่อแสดงความคิดเห็นจบแล้วต้องมีบทสรุป แล้วต้องขับเคลื่อนไปพร้อมกันไม่ใช่10คน10ความคิดเห็นมันก็แย่เลย บ้านเราไม่มีวัฒนธรรมนี้นะบ้านเราเมืองไทยไม่มี10ความคิดอาจจะ100ความคิดเห็น แล้วก็ต่างคนต่างไป แต่ประเทศจีนที่สั่งสมไว้แล้วก็ตราไว้เป็นธรรมนูญเป็นหลักการเป็นวิธีการที่ ชาวจีนจะต้องปฏิบัติ นะและแม้แต่ลงไปถึงรากหญ้าเนี่ยทุกๆคนก็ต้อง ทำร่วมกันก็คือรับฟังความคิดเห็นของคนระดับล่างระดับเดียวกัน ต้องรับฟังต้องให้เวลารับฟังรับฟังเสร็จแล้ว แล้วต้องทบทวนตัวเองด้วยนะ เสร็จแล้วมาสรุปกันว่า เอาความคิดไหนไม่ใช่เอามากหรือเอาน้อย เอาคนที่เป็นผู้นำเป็นคนตัดสินแม้ว่าคนผู้นำคนนั้น อาจจะเห็นว่า1ใน9คนนั้นเอากับพูดดีกว่าก็ต้องเชื่อผู้นำคนนั้นอีก9คนก็ต้องทำตาม โอ้โหนี่สุดยอดมากเลยอ่ะ ซึ่งผมไม่เคยได้ยินนะ เพราะฉะนั้นน่ะทำไมคนจีนจึงขับเคลื่อนนโยบายเหล่านี้ได้สำเร็จเพราะว่า เขาทำอะไรหลังการตัดสินใจแล้วหลังการประชุมแล้วต้องมีบทสรุปแล้วขับเคลื่อนไม่ใช่เอาแต่ทฤษฎีเอาแต่ มโนภาพเอาแต่คุยกัน แล้วเขาก็จะต้องรับฟังความคิดเห็นของคนทุกหมดซึ่งอันนี้ในประเทศไทยเราทำยากมากเรามีระบบศักดินาเรามีระบบ สมบูรณาญาสิทธิราชที่ ให้เกียรติชื่นชมมองสูงมากเทิดทูนมากจนบางทีอาจจะขาดมุมของการรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่าย หรือให้เวลาไม่มากพอดังนั้นการรับฟังการเพิ่มเติมเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งดูเหมือนกับเขาจะเด็ดขาดแต่ก่อนเขาจะเด็ดขาดเนี่ยเขาจะเปิดโอกาสรับฟังทุกทฤษฎีทุกศาสนาทุกลัทธิทุกนิกายเอาหมดนะก็จะเปิดโอกาสให้มีการพูดคุยกันเต็มที่แล้วค่อยสรุป และสรุปแล้วต้องทำตามคนนั้นเลย แม้ว่าคนคนนั้นจะไปเข้าข้างเสียงส่วนน้อยหรือเสียงเดียวใน10เสียงก็ตาม โอ้โหอันนี้เพิ่งได้ยิน นะเพิ่งได้ยิน พอเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยคุณดูแต่โอ้โหสถานที่แต่ละแห่งเนี่ยที่เนี่ยใหญ่โตมโหฬารมากเลยตึกสูงระฟ้า สุดยอดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ ไม่ใช่อยู่ๆมันเกิดขึ้นมา ง่ายๆนะมันต้องผ่านการเวลาผ่านการคิดค้น ศึกษา มากมาย งั้นสรุปตรงนี้ว่า สิ่งที่ผมมาคราวนี้ก็ยังได้มุมหนึ่งคือมุมของการทำงานเป็นทีมนะซึ่งแต่เดิมเนี่ยไม่ลึกซึ้งขนาดนี้ว่า จะต้องมีการสรุปตัวเองนะอันหนึ่งเนี่ยคือพรรคคอมมิวนิสต์จีนต้องมีการสรุปตัวเองอย่างน้อยปีละครั้งนะ โอ้โหถามญาติแล้วเขาลงละเอียดมาก แล้วเหมือนกับว่า จะต้องมีช่วงเวลาหนึ่งที่ทุกคนจะต้องฝันสิ่งหรือจื้อหวอพีผิงก็คือ ต้องพิจารณาตัวเองด้วยพิจารณาข้อบกพร่องตัวเองด้วยแล้วก็พูดให้กลุ่มของตัวเองฟังด้วย โอ้โหมีประเทศไหนในโลกเขาทำอย่างนี้ไหมเนี่ย มีองค์กรไหนในโลกที่ทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่อง แต่ประเทศจีนเขาทำเป็นจำนวนมาก ทำให้เขาประสบความสำเร็จสร้างเครือข่ายสร้างความสำเร็จของประเทศจีนลงไปถึงระดับชาวบ้านนะเขาไม่ใช่ทำเฉพาะในหมู่คนบางกลุ่ม หรือว่าก็ทำบ้างไม่ทำบ้างอันนี้เขาทำอย่างต่อเนื่องเลยอย่างน้อยคน90ล้าน97ล้านคนที่เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย เป็นลักษณะอิสระนะเป็นลักษณะจิตอาสานะ แล้วก็จะต้อง ทำอย่างต่อเนื่องโอ้โห คือแค่เราฟังเนี่ยยังไม่ได้เจาะประเด็นอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่านี้นะเขาบอกว่ามีอะไรที่ยากลึกซึ้งไปกว่านี้ แต่เราฟังแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าโอ้โหจะให้สังคมไทยเรามาทำอย่างนี้ วิเคราะห์วิจารณ์ตนเองแล้วต้องรับฟังความคิดเห็นคนอื่น นะ และสุดท้ายต้องเชื่อผู้นำในกลุ่มนั้นด้วยซึ่งผู้นำคนนั้นก็เกิดจากในกลุ่มนั้นเลือกไว้แล้ว นะ จะกี่ปีเลือกทีเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งซึ่งยังไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้น แต่ว่า ต้องลงปฏิบัติตามคนที่เขาตัดสินใจคนนั้นเลยไม่ใช่ทุกคนจะไปเองตามใจตัวเองไม่ได้ นะนี่คือข้อสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งเขาเรียกว่าก้งฉันต่างเนี่ยจริงๆภาษามันคือพรรคสาธารณโภคีนะ สาธารณโภคีนะก้งฉันคือทรัพย์สมบัติทุกอย่างเป็นของสาธารณะ โดยเฉพาะเมืองจีนนะชัดเจนมากเลยที่ดินทุกตารางนิ้วเป็นของสาธารณะไม่มีใครเป็นเจ้าของเป็นของแผ่นดิน ทุกคนมีแค่สิทธิ์ยืมเช่า30 40 ปี50 ปี90 ปี เท่านั้นนะ นั่นก็ สรุปว่า มางวดนี้20 วันได้หัวใจของการทำงานของ พรรคคอมมิวนิสต์ที่กลายเป็นความสำเร็จเพราะว่า เขาวิเคราะห์วิจารณ์พูดแล้วเขาต้องมีบทสรุปแล้วต้องเชื่อผู้นำ นะผู้นำในกลุ่มในช่วงในขณะนั้น แล้วทำตามไม่ใช่ต่างคนต่างทำ อันเนี้ยโอ้โหจะต้องเอาไปประพฤติปฏิบัติ ลงภาคสนามทำให้ได้ นะนอกนั้นก็อยู่ในคลิปอื่นแล้วก็ลองไปตามฟังดูนะครับ ขอบคุณครับ